ไป
นี่
ตบหัวตัวเองทำไม
หนูตบแตงโมอยู่
ไม่โดนแตงโมเอาตบหัวตัวเองเอาทำไม
ห้ามโดนมือไม่ ต้องนะ
เอ้าก็มันมีแตงโมบังหัวหนู
ไป
มันมีแตงโม
อะไรทำอะไรอ่ะ แตงโมเห็นไหม
เดี๋ยวเขินเขินลูก
น้องเขิน
บ้านเฮาเด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
เออ เออเมื่อไหร่ไป
บัดใหญ่โรงเรียนพื้นเมืองก็บ่ได้ไป
เมื่อละวัน เออวันที่ยี่สิบหกเขาจะสิเปิดเขาปิดแต่โดนแล้วเขาปิดแต่โดนเมื่อละ
อะไรก็ไม่รู้เนาะปีนี้
อยู่ปีกับมีใต้ผ้ากันยันมาเห็นหยังกะยันตลาดก็ปิดตั้งแต่โดนโดนคนเป็นเดือนแล้ว
เอาเราไปหากินแนวได้กินกันแนวได้
กันเขามาขายน้ำบ้านนั่นละขายไก่ขายหยังล่ะสื่อหมูเฮียนพญาลานล่ะ
ก็ระวังเอาล้างมือดู๋ๆหั้นไปซื้อของซื้อหยังก็เลย
วาสินดูดู
เออ
แฮ่งรถรถมันแฮ่งไปมาทั่วทีป
วาสินดูดู
อืมแต่ยืนอยู่ไกลเราได้ไหมมากก็มาล้าง
วาสินดูดูวาสินดู
เออล้างมือดู๋ดู๋
ล้างน้ำออก แล้วก็ล้างมือ
อยู่ไสก็มีซุเดี๋ยวนี้ก็เลย กระจายไปทั่วทีปเอาโลด
อืมมอง
คือเก่าหั้นล่ะ
ว่า
อืม
เราสิบอกไป
สองเข็มมันจั่งสิดี มันซิโนแวคจักมันเอามาฉีดให้คนเฮ็ดหยังดอก
จับ
บัดใดบัดหนึ่ง
มันติดนะจับมันติดสิ
ฉีดซ้ำบ่ฉีดตั่วฉีดสองเข็มฉีดสองเข็มมันมันก็ยังต้านอิหยังบ่ได้
เนาะ
เรามันบ่มีประสิทธิภาพ
อืม
แต่ก็ฉีดไว้หั้นล่ะดีกว่าบ่ฉีด
ยังไงยังไงเดี๋ยว
โอ๊ย แม่เดี๋ยวข้อยไปเฮ็ดข้าวต้มก่อน อะตอมสิมาแล้ว
เออเออไป
แค่นี้.